ใช่ไหมคะ ค่ะ channel หน่อยค่ะ น้องใหม่
Momolicious ค่ะ
เสิร์ฟสวยจังเลยค่ะ อร่อย Hi welcome back to meenamalist Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น Vlog One Day with me นะคะ in LA นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยว LA 1วันกับคุณพี่นะคะ คุณพี่อายแล้วก็น้องฮาร์เปอร์เปอร์ไหนวะ
ข้างหลัง
น้องฮาร์เปอร์ นะวันนี้จะไปหาคุณโมโม่นะคะ คุณโมโม่คือเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ เราจะไปเล่นบ้านเขากันแล้วเราก็จะไปกินเกาหลีจุกๆนะ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ไปกันจ้า เดี๋ยวเราก็จะสร้างคอนเทนต์กันก่อนแล้วเราค่อยไปกิน ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
คะ
เราจะ
อะไรคะ
สร้างคอนเทนต์กันก่อนแล้วค่อยไปกินเกาหลี
ถูกค่ะ
ไม่ไหวแล้วร้อนมากร้อนมากร้อนมาก
ร้อน ร้อนอยู่
ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เจ้าของ อพาร์ตเมนต์โมโม่นะคะ ไหนช่วยบอก channel หน่อยค่ะ น้องใหม่
Momolicious ค่ะ
โมโม่พร้อมแล้ว
ไปค่ะ
ไปค่ะ
อยากกินบิงซูอ่ะเพราะมันร้อนอ่ะ
โอ้จริงใช่ เดี๋ยวจะไปกินกันเดี๋ยวเราถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปละ
ไปดีปะ ร้อนมาก ทำไม
ฮาร์เปอร์ ป้า ดูสิ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะทุกคน
ถ้าเผื่อตอนนั้นยังอยากได้เดี๋ยวจะฝากนะ
ตอนนี้นะคะ เรามากินอาหารไทย ร้านชื่อเมษา อยู่ไทยทาวน์มากับแม่ แล้วก็มากับแม่หมา เราเข้าไปกัน อาหารมาแล้วจ้า อันนี้ส้มตำจุกๆจ้า อันนี้ก็คือ
Energy มันมา มันต้องมา
กะเพราปลาหมึกไข่ดาว ป
คือัสมัยก่อนที่กูทำงาน
งๆ
MC อะน้ำหนึ่งของสามต้องมา
แซ่บปะ
อร่อยมาก
จุกๆไข่เยี่ยวมาค่ะ
เอาเลย
ไม่เอานะตอนนี้กำลังจะไปไหนเซส กินวิงซู แล้วก็เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญเพิ่ม ข้างนั้นเหรอเค คนเกาหลีอย่างเราต้องกินบิงซู ตอนนี้อยู่เคทาวนะคะ LA แล้วก็คือวันนี้มากินหลักๆ ใช่ไหมทุกคน ใช่แล้วกูทำไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบล ตอนนี้อยู่ในช่อง meenamalist นะคะ สวัสดีสิ สวัสดีค่ะเวนส์เดย์
ไม่มีอารมณ์เลยเหนื่อยมากแต่ว่าเพื่อนขับรถมา
ผัวขับมาไม่ใช่เหรอ
กูขับแล้วมันก็สวิตช์
อ๋อ ไม่จอยไม่จอยแต่เดี๋ยวกินน้ำแข็งใส่ก็จะจอย เสิร์ฟสวยจังเลยค่ะ
เอาถ่ายรูปไป ดีแล้วที่เราสั่ง
อร่อยไหมสาวๆ แซ่บปะ
สตรอเบอรี่เดี๋ยวต้องเรียนนี้
ใช่ อร่อย ดีนะไม่เติม condensed milk ไม่เติมอะไรนะ condensed milk คนหวาน
อันนี้มันเป็นเหมือน
LA ที่แบบอารมณ์แบบ K-Town ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาโคเรียทาวน์เมื่อกี้ไปนอนพักเพราะอิ่ม แล้วก็มากินดินเนอร์ ร้าน Korean barbecue คือวันเนี้ยมาเพื่อกิน มีอีฟางด้วย ท่านี้เนาะ ร้านนี้ไข่ตุ๋น
เราสั่งเขาว่า less spicy เราก็
แดง เด็ดเลิศ
ถ้าถ่ายเยอะกว่านี้จะไม่มีแรงต่อนะ
วันเนี้ย ก็จบที่โบบ้าโชว์โบบ้าหน่อยค่ะ แค่นี้แหละจะกลับซานดิเอโกแล้วเพราะว่า มึนเมากลับบ้านแล้ว ไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ subscribe momodelicious แล้วก็อย่าลืม subscribe meenamalist ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย